เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ายายฟองกลับมาจากโรงพยาบาล ต้องชอบห้องใหม่ที่ฉันจัดให้แน่ๆเลย
อย่ามายุ่งกับห้องของข้านะ
ฮะ
ฮะ นี่คุณ ไหนคุณบอกว่าลูกสาวคุณตายไปแล้วไง
กัน นี่ลูกจริงๆเหรอ
ถูกต้องแล้ว
กัน นี่ลูกจริงๆด้วย พ่อดีใจเหลือเกินที่ลูกกลับมา พ่อขอโทษนะลูก
เจ้าขอโทษข้าเรื่องอะไร
ถ้ากลับมาก็ดีละ ถ้ารีบมาช่วยฉันจัดที่นอนจัดห้องใหม่ ให้น้องสาวของเธอสิ เอา รีบมาสิรีบมาช่วยฉันจัดเร็ว
นี่ ข้าขอเตือนเจ้าเลยนะว่าถ้าเจ้ายังไม่หยุด จะเกิดเรื่องร้ายกับเจ้าอย่างแน่นอน
นี่เธอ โอ๊ย
เอ้ย คุณ เป็นไงบ้าง
พ่อคะ หนูไม่ไหวแล้ว พ่อบอกให้เขาหยุดก่อนได้ไหมคะ
คุณ กันก็จะไม่ไหวแล้วนะ ผมว่า พวกเราหยุดก่อนได้ไหม
นี่คุณ คุณอยากให้ไอ้ฟองตายเหรอ ลูกสาวของคุณน่ะแข็งแรงจะตาย คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง
พ่อ พ่อ
อดทนหน่อยนะลูก เดี๋ยวลูกสาวของแม่ก็หายแล้วนะ
ค่ะแม่
ข้าจะช่วยทวงคืนความยุติธรรมให้เจ้าเอง
มัวแต่ทำอะไรอยู่อ่ะ นี่ไปเตรียมกับข้าวไว้หรือยังฮะ
กับข้าว เจ้าหมายถึงอะไรอ่ะ
นี่คุณ ยายกันเขาเพิ่งฟื้นขึ้นมา ผมว่า อาการเขายังไม่ค่อยดีอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปจัดการเองนะ
ไม่ได้ คุณต้องอยู่ช่วยฉันดูแลยายฟอง ให้ลูกของคุณไปทำนั่นแหละดีแล้ว
แต่ว่า
แต่ว่าอะไร
นี่เจ้า ข้าขอเตือนเจ้าเลยนะ ว่าถ้าเจ้ายังไม่หยุดพูด ขากรรไกรของเจ้าจะค้างเอานะ
คุณเป็นอะไรอ่ะ
เธอทำอะไรแม่ฉันอะ
เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ อีก10 นาที แม่ของเจ้าก็จะกลับมาเป็นปกติ
กัน ลูกเป็นอะไรหรือเปล่า
ข้าไม่เป็นอะไรหรอก ข้าก็แค่ใช้พลังจิตเยอะไปหน่อยนะ เดี๋ยวข้าออกไปหาพลังจิตก่อน
คุณเป็นไงบ้าง
เฮ้ย ทำอะไรอะ
กลิ่นกายของท่าน ช่างหอมยิ่งนัก แสดงว่าพลังจิตของท่านช่างแกร่งเหลือเกิน
เฮ้ย ถอยเข้าไปเลยนะ
นี่ท่าน ถ้าท่านยอมให้ข้าสู่พลังจิตของท่าน ข้าสัญญาว่าข้าจะให้โชคแก่ท่าน ขอเพียงแค่ท่านยอมให้ข้าสู่พลังจิตของท่านอีกสักครั้งสองครั้งเถอะ
เฮ้ย ไม่สบายก็ไปหาหมอเถอะไม่ต้องมายุ่งกับผม
นี่ท่าน
อะไรอีก
ทุกคืนท่านมักจะเจ็บกระดูกจนทำให้ท่านนอนหลับไม่สบายใช่หรือไม่ บางครั้งท่านก็เป็นคนมีดวง แต่เพราะท่านไม่เชื่อเรื่องดวงหรือโชคชะตามากสักเท่าไหร่ ท่านรับสิ่งนี้ไว้เถิด ข้ารับรอง ว่าคืนนี้มันจะช่วยให้ท่านหลับสบาย แต่มันจะช่วยท่านได้เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น ถ้าท่านไม่ยอมไปรักษา ข้ารับรองว่าหลังจากนี้อีก1 ปี ท่านจะตาย
เท่าไหร่
ข้าไม่ต้องการเงิน แต่ข้าต้องการท่าน
นี่คิดว่าตัวเองเป็นใครฮะ
ท่านเดี๋ยวก่อน ท่านฟังข้าก่อนเถอะนะ ท่าน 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 ท่านกลับมาช่วยข้าก่อน
เฮ้ย นี่เธออีกแล้วเหรอเนี่ย
คุณ
เฮ้ยอย่าเข้ามาเฮ้ยอย่าเฮ้ย ปล่อยปล่อยปล่อยเฮ้ยทำอะไรเนี่ยปล่อย
กัน นี่ลูกรู้จักคุณป้องแต่เมื่อไหร่เหรอ
อะไรนะครับ ผู้หญิงคนนี้เป็นลูกสาวคุณลุงเหรอครับ
ใช่ นี่แหละ ลูกสาวคนโตของลุงเอง
ข้าได้พลังจิตมากพอแล้ว ขอบใจเจ้ามากเลยนะ
นี่คุณ ไหนคุณสัญญากับฉันไงว่าคุณจะให้ยายฟองอะแต่งงานกับคุณป้องไม่ใช่เหรอ
ใช่ แต่นั่นมันเมื่อก่อนที่ลูกสาวผมจะฟื้นขึ้นมา แล้วตอนเนี้ย ผมรู้แล้วว่าที่ผมทำกับลูกสาวผมอะ มันไม่ยุติธรรมเลย ผมเป็นพ่อของเขาแท้ๆแต่ผมเกือบทำให้ลูกสาวของตัวเองต้องตาย ต่อไปเนี่ย ผมสัญญาเลยนะว่า ผมจะไม่ให้ใครทำร้ายลูกสาวผมได้อีก
นี่คุณหมายความว่ายังไง คุณกำลังจะบอกฉันว่าฉันกับยายฟองที่เป็นลูกสาวแท้ๆของคุณเหมือนกัน ทำร้ายยายกันที่เป็นลูกของคุณกับเมียเก่าคุณอย่างนั้นเหรอ
นี่เจ้า ถ้าเจ้ายังไม่หยุดพูดจาไม่ดีใส่คนอื่น ระวังเจ้าจะไม่มีเสียงให้พูดอีกเลย
นี่แกกล้าแช่งฉันเหรอ
นี่แกเป็นใครกันแน่อะ
ข้าก็เป็นผู้ที่มาทวงความยุติธรรม ให้กับผู้หญิงคนนี้ ส่วนเจ้า ถ้าเจ้าไม่อยากเป็นเหมือนแม่ของเจ้าแล้วก็ จงเป็นคนดี บำเพ็ญเพียรภาวนา แล้วก็ไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นอีก ร่างกายของเจ้าจะได้แข็งแรง แล้วก็ไม่เจ็บป่วยอีกต่อไป ข้าต้องกลับไปที่โลกของข้าแล้ว
นี่ลูกพูดอะไรของลูกเนี่ย พ่อไม่เห็นเข้าใจเลย
เอาเป็นว่า เจ้าไม่ต้องรู้สึกผิดต่อลูกสาวของเจ้าอีกแล้วนะ เพราะว่าเจ้าได้ทำหน้าที่พ่อที่ดีที่สุดแล้ว ข้าไปก่อนละ
เฮ้ย